นายกบอกว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
ต้องบอกอย่างนี้เนาะนายกรัฐมนตรีนะคะได้มองว่าบริเวณอู่ตะเภานะคะสามารถจะจัดแข่ง Formula One ได้ค่ะก็มั่นใจว่าไทยมีความพร้อมนะคะในการสร้างสนามแข่งขันอย่างเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะปี 2027 นะคะเชื่อมั่นว่าจะมีการแข่งขันขึ้นที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนแล้วก็ย้ำด้วยว่าภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะมีข่าวดีค่ะท่านบอกไว้อย่างนี้นะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าได้เดินทางไปเยี่ยมชมสนามแข่งรถนะคะ Autodromo Enzo e Dino Ferrari นะคะที่เมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีค่ะแล้วก็ได้หารือกับผู้บริหาร Formula One Group ด้วยนะคะโดยได้เชิญนายฉัตรชัยพรหมเลิศประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนายกวินกาญจนพาสประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนที่เป็นผู้ได้รับทำสัมปทานสนามบินอู่ตะเภานะคะซึ่งมีที่ดินอยู่บริเวณดังกล่าวจำนวนมากหากได้รับเลือกเป็นหนึ่งในสนามแข่งขันนะคะก็จะใช้ที่ดินบริเวณอู่ตะเภาทั้งนี้รัฐบาลจึงให้ความมั่นใจนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมนะคะในการสร้างสนามแข่งขันอย่างเร็วที่สุดน่าจะเป็นในปี 2027 ค่ะอย่างช้าที่สุดก็เป็นปี 2028 นะคะโดยมีผู้สนับสนุนรายใหญ่คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะเชื่อว่าทั้งผู้จัดและทางรัฐบาลนะคะก็มีความ ต้องการให้จัดการแข่งขันนะคะมั่นใจว่าภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้จะมีข่าวดีออกมาอย่างแน่นอนนะคะทั้งนี้ท่านก็มั่นใจว่าจะมีการจัดแข่งขันขึ้นที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนเพราะว่าได้รับการตอบรับจากผู้จัดเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีทีม Red Bull นะคะและนักแข่งที่เป็นคนไทยอยากจะเห็นสนามการแข่งขันในประเทศไทยด้วยนายกรัฐมนตรีก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่านอกจากจะมีการแข่งขัน Formula One แล้วก็จะได้มีการแข่งขัน Formula 2 ซึ่งเป็นลีกรองลงมาอีกด้วยซึ่งก็จะมีการแข่งขัน 3 วันเช่นเดียวกันนะคะรวมถึงนักแข่งประเภทเยาวชนด้วยค่ะขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้ประเมินนะคะว่าหากมีการแข่งขันแล้วจะมีรายได้เข้าประเทศมากน้อยเพียงใดขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้นะคะของโครงการแต่จากที่สังเกตเห็นในสนามนะคะตั๋วเข้าชมระดับ VIP เนี่ยราคาต่อคนนะคะประมาณอยู่ที่ 5,000 ถึง 8,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะคะและยังมีรายได้จากช่องทางอื่นอีกด้วยทั้งผู้สนับสนุนหรือว่าการเปิดบูธขายอาหารด้วยนะคะแต่ขณะนี้ก็ยังมีรายละเอียดเชิงลึกที่จะต้องมีการหารือกันต่อไปค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะในเรื่องของอาจจะมีการจัดแข่งขัน Formula One ในประเทศไทยก็ได้ค่ะ
ท่านก็ไปอิตาลีนะครับไปดูสนามที่อิตาลีแล้วก็เกิดปิ๊งไอเดียมาว่าถ้าหากว่าทำสนามแข่งที่ประเทศไทยได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะดึงนักแข่งจากทั่วโลกนะครับซึ่งแต่ละคนดังๆทั้งนั้นนะครับมาแข่งที่อู่ตะเภาบ้านเรานะครับแล้วก็
ค่ะ
สิ่งที่ท่านหวังก็คือนี่แหละเรื่องตั๋วนะครับแล้วก็จะจำหน่ายตั๋วให้กับต่างประเทศที่เขาเป็นแฟน Formula One นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ใช่ก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้ขายของกันได้มากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ครับผมครับ